อ๋ออ๋อ ญาติโยมสาธุชนแฟนรายการของ Kampeenews มีความสุขความเจริญมีโชคมีลาภมีความสวัสดีทั่วกันนะอ้าวแค่นี้แหละอ้าว
เป็นของตัวแทนบริษัท ที่จะถวาย air condition ได้ มามอบถวายที่ณเบื้องหน้าอาสนสงฆ์ในโอกาสนี้ขอเจริญพรเรียนเชิญ ถวายท่านอาจารย์พระครูท่านอาจารย์พระมหาบุญเรืองกิติปัญโยน้อมถวายขอเป็นผู้ชายเป็นผู้ถือป้ายในเบื้องต้นผู้ถือของเอาไว้ สาธุชนทุกท่านสาธุการพร้อมๆกัน สาธุ สา ธุสา ธุ